พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราช เวลา 17:29 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราชทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาสิริราชร้อยปีทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเมื่อพระสงฆ์ถวายศีลจบสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างอาคารซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินจากการจำหน่ายสมุดไดอารี่ภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์และเงินที่ประชาชนร่วมทุนเกล้าทูลกระหม่อมถวายในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์สมทบทุนในการจัดสร้างและจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม 6,093,237,614 บาท 56 สตางค์ ในการนี้ทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ซึ่งเป็นอาคารขนาด 25 ชั้น มีชั้นพื้นดิน 1 ชั้น ชั้นใต้ดิน 2 ชั้น และชั้นดาดฟ้า ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโรงพยาบาลศิริราช เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัย ครบวงจร รองรับการขยายตัวของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่ออาคาร อันมีความหมายว่าอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงเป็นใหญ่รัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ทอดพระเนตรนิทรรศการ นวมินทรบพิตรสิริราชานุสรณ์ซึ่งแบ่งการจัดแสดงเป็น 3 ส่วน คือสิริราชในสายพระเนตรจัดแสดงภาพถ่ายของสิริราชในมุมมองต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทอดพระเนตร สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรทรงสร้างสรรสร้างนำเสนอเกี่ยวกับความเกี่ยวเนื่องของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในส่วนของอาคารต่างๆและเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาและศักยภาพของอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา และเส้นทางแห่งพัฒนาวิถีจัดแสดงภาพรวมการก่อสร้างอาคารและการดำเนินงานของศูนย์รังสีวินิจฉัยหอผู้ป่วยวิกฤตและระบบจัดยาอัตโนมัติ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2558 เพื่อทดแทนกลุ่มอาคารเก่า 3 หลังเดิมได้แก่ตึกหริจันทร์ปาวาตึกพระอบนพสุภัทราระเบียบและตึกเวชศาสตร์ป้องกันที่มีอายุการใช้งานมานานกว่า 50 ปีมีสภาพทรุดโทรมและแออัด โดยอาคารหลังใหม่นี้มีพื้นที่ใช้สอย 67,551 ตารางเมตรรองรับการบริการรักษาผู้ป่วยนอกได้ 500,000 คนต่อปีและผู้ป่วยในได้ 20,000 คนต่อปีและเตียง ICU เพิ่มขึ้น 62 เตียงพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตกรรมทางการแพทย์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรเครื่องมือรังสีรักษาหรือ MR Linac ซึ่งเป็นเครื่องฉายรังสีเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนพร้อมระบบภาพนำวิถีคลื่นแม่เหล็กเครื่องแรกและเครื่องเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งมีจุดเด่นในการฉายรังสีปริมาณสูงพร้อมกับเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กทำให้แพทย์สามารถเห็นรายละเอียดของก้อนมะเร็งและอวัยวะข้างเคียงขณะฉายรังสียังให้ข้อมูลภาพ MRI แบบเรียลไทม์สามารถติดตามตำแหน่งของผู้ป่วยและก้อนมะเร็งรวมถึงอวัยวะข้างเคียงหากมีการเคลื่อนที่ออกนอกขอบเขตที่วางแผนหรือตำแหน่งของอวัยวะข้างเคียงเคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณที่ฉายรังสีมากจนเกินไปสามารถที่หยุดการฉายรังสีและปรับตำแหน่งเพื่อเริ่มฉายรังสีใหม่ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและลดผลข้างเคียงสามารถรองรับการฉายรังสีได้หลายโรคเช่นมะเร็งตับมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ โดยผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษาสามารถเข้าถึงการรักษาได้ทั้งหมดทั้งนี้แพทย์จะพิจารณาตามชนิดระยะและตำแหน่งของโรค ทั้งนี้อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา เริ่มเปิดใช้งานบางส่วนเมื่อปี 2561 และเปิดใช้งานได้ทั้งหมดเมื่อปลายปี 2564 เป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัยครบวงจร เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและเท่าเทียมในการรักษาพยาบาลของประชาชนทุกหมู่เหล่า
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 9:32 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ในขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนายปฐมอักษรานุเคราะห์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายปีเตอร์ สไตรเบิล กรรมการผู้จัดการบริษัททาเกด้าประเทศไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัท และคณะผู้จัดงานประชุมระดับภูมิภาค The First Southeast Asia Rare Summit ภายใต้หัวข้อ Bringing Rarity to Reality เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ พลเอกธวัชชัยชวนสมบูรณ์นำคณะผู้บริหารหอการค้าไทยจีน ผู้บริหารบริษัทสยามกัญชงอินดัสทรีจำกัด ผู้บริหารบริษัทคอสมี่จำกัด ผู้บริหารบริษัทฟอร์จูนฟอร์สลิฟวิ่งจำกัด และผู้บริหารบริษัทเฮอร์ลี่อิมพอร์ตแอนด์เอ็กซ์พอร์ตจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดตรวจ ATK Professional Use และเข็มสำหรับฉีดวัคซีน เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย เวลา 13:46 น.เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวช อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร นำคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการนักออกแบบแห่งปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ในโอกาสนี้ผู้ได้รับรางวัลนักออกแบบแห่งปี 2564 ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งที่2เวลา 9:47 น.วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปวัดเกศรศิลคุณอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อส่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชนในจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงเป็นครั้งที่2 ในการนี้ทรงนำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน7ตัวโดยทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของประชาชนและสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ร่วมกันโดยทรงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ถือเป็นการรณรงค์ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอันเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศเพื่อให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความปลอดภัยลดความเสี่ยงการแพร่กระจายและตัดวงจรโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้ก่ออันตรายมาสู่คนได้อีกต่อไป สำหรับการออกหน่วยครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆภายใต้การดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยวันนี้มีประชาชนนำสุนัขและแมวมารับบริการฉีดวัคซีนจำนวน125ตัวและทำหมันจำนวน117ตัวโดยขณะนี้จังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินงานตาม8ยุทธศาสตร์ของโครงการสนองพระปณิธานด้วยการจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับปฏิบัติงานออกให้บริการเคลื่อนที่ฉีดวัคซีนทำหมันให้กับสุนัขและแมวเพื่อควบคุมจำนวนประชากรในสัตว์ นอกจากนี้ปี 2564 ถึง 2565 ได้มีการเฝ้าระวังและฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและผู้นำชุมชนครอบคลุมทุกพื้นที่ ซึ่งผลจากการดำเนินงานส่วนท้องถิ่นสามารถสร้างพื้นที่ควบคุมระดับ A ให้ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าได้ถึง 180 ท้องถิ่นสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปี 2573
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า เวลา 14:12 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นางคอดะวาลี ผู้อำนวยการบริหารสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC และผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานสหประชาชาติณกรุงเวียนนา เฝ้ากราบทูลเกี่ยวกับประเด็นยาเสพติด อาชญากรรม การพัฒนาทางเลือก และประเด็นที่ไทยและสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติมีความสนใจร่วมกัน รวมถึงแผนงานระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ คริสต์ศักราช 2022 ถึง 2026 เวลา 14:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จลงแทนพระองค์ ณ ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนำนักกีฬาที่ชนะเลิศการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยเฝ้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลและผู้แทนจากฝ่ายให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยกับผู้แทนจากจังหวัดเจ้าภาพจัดการแข่งขันเฝ้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึก โอกาสนี้พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยนำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2564 จำนวน 8 คนเฝ้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬาและบุคลากรกีฬาที่มีผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา นายอิสเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ต นายกสมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำคณะกรรมการสมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฝ้าถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2562 และประจำปี 2564 โดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2565 ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2565